สวัสดีครับ ผมชินนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู X Series โฉมใหม่นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวเพิ่มอะไรมาบ้าง ไปชมกันเลยครับ
ครับเรามาดูตัว X Series 4 ประตูนะครับ สีใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวนะครับ อะไรที่แตกต่างบ้างนะครับ เดี๋ยวชินจะพาไปชมครับ ก่อนอื่นเลยนะครับที่เห็นเลยก็จะเป็นสีเทานะครับที่เพิ่มมาจากสีขาวสีดำนะครับ ก็จะมี 3 สีแล้วนะครับ ในส่วนของลายสติกเกอร์ที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็จะดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับผมบวกกับสเกิร์ตนะฮะ ที่เพิ่มพวก Kevlar นี่ เข้าไปด้วย นะครับ ก็ถือว่าสปอร์ตแล้วก็ดูเท่มากๆครับ นี่เดี๋ยวจะพามาดู รอบตัวรถเลยนะครับ ล้อก็ยังเหมือนเดิมนะครับ นี่ ครับอันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ โชว์รูมของเรานะครับเป็นอยู่ที่ ISUZU เฮียหมวนสี่แยกบ้านจันทร์นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะ เข้ามาชมรถก็เข้ามาได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับเท่มากครับ